กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับการรีวิว SoundPEATS Life ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็นหูฟัง In Ear ออกมา แล้วก็มีโหมดต่างๆ ยัดเข้ามาในราคาหูฟังแพงๆเนี่ย ตัวเนี้ยมีโหมดแบบนั้นมาให้ด้วยนะครับ Active Noise Cancelling หรือ ANC นะครับ game mode ก็มีมาให้ แล้วก็พลังเสียงก็ดีด้วย ตัวนี้ก็จะราคาไปชนกับ SoundPEATS Sonic เนาะแล้วหลายๆท่านก็จะถามว่า SoundPEATS Life เนี่ยออกมาใหม่เป็น In Ear ก็มี Sonic มีตัวท็อปอย่าง เอช วัน รุ่นพี่เขามี Air สาม Pro นู่นนี่เดี๋ยวผมจะแยกย่อยให้ฟัง ตัวนี้เนี่ยเป็นราคากลางๆ คือ พันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับทำมาขายแบบ gen ใหม่ๆเลย เพราะว่าได้รับการพัฒนามาเป็น generation ใหม่ของ SoundPEATS ทั้งเรื่องไมโครโฟนพวกนี้นะครับ จะเห็นว่าเราได้รีวิว SoundPEATS Cyber Gear ไปเนี่ยมีไมค์แค่ สอง ตัวนะครับ แต่ว่าไปชนะบางแบรนด์ด้วยซ้ำที่ไมค์หกตัว คือมันสามารถทำเสียงได้ดีมาก ก็คือเป็น gen ใหม่ๆเลยนะครับ การออกแบบ ergonomic ต่างๆ การออกแบบการสวมใส่เนี่ยจะใส่สบายกว่าตัวพวก SoundPEATS Sonic SoundPEATS เอช วัน อย่างมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นการออกแบบแบบใหม่ เป็นรุ่นใหม่เลยแบบ SoundPEATS Cyber Gear SoundPEATS เนี่ยเขาก็จะพัฒนาเรื่อง Material พวกนี้เห็นไหมมันจะเป็นรุ่นใหม่มากขึ้นนะครับ มันจะไม่ก้องแก้งเหมือนตัว ทู Air สอง หรือตัว Air สาม นะครับ มันจะพัฒนามาเป็นพวก Air สาม Deluxe แล้ว ดีไซน์มันก็จะได้พวกนั้นมา คนที่สนใจ SoundPEATS อยู่ก็ฟังก็ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ ตัวนี้เปิดราคามา พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ผมได้ไปลองใช้ทั้ง iOS และ Android แบบนมนานจริงจังอลังการมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าราคานี้นะครับ เป็นราคาที่คุ้มมากๆ ถ้าดูแค่นี้อยากได้ก็ไปซื้อเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อที่ผมชอบมากๆ แล้วก็ข้อที่ผมรู้สึกว่า เอ้ย อะไรวะ อะไรประมาณนี้ ก็มีข้อนั้นอยู่ด้วยนะครับ แต่โดยรวมราคานี้เนี่ย ผมว่าหาได้ยากแล้วนะ มี game mode อะไรมาให้หมดนะครับ สเปคโดยคร่าวๆตัวนี้เนี่ยก็คือ Driver สิบสองมิลลิเมตรนะครับ ชิปที่ใช้เป็น ที ดับเบิลยู เอส สองร้อย เขาบอกว่าให้เสียงระดับ Hi-Fi บลูทูธเป็น ห้าจุดสอง ด้วย ถ้าเป็นตัว Cyber Gear เน้นเกมเป็น ห้าจุดสาม แล้วเนาะ ตัวนี้ก็เป็นบลูทูธตัวใหม่ Driver มี game mode มาให้ มี ANC Active Noise Cancelling มาให้นะครับ ในราคาเท่านี้ กันละอองน้ำในพวกนี้ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ใส่ออกกำลังกายได้นะครับ แล้วก็codec ที่เขารองรับก็จะเป็น เอส ซี บี กับ เอ เอ ซี ตัวนี้ก็ไม่ใช่ชิปของ Qualcomm มันก็จะไม่มี Adaptive aptX เอช ดี เลยพวกนี้นะครับ ไม่มีแปลงสัญญาณได้ประมาณนี้ แล้วก็แบตเตอรี่เขาเคลมไว้ ห้า ชั่วโมง โดยการเปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ผมฟังเพลงของผมเอง เปิดประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณ ห้า ชั่วโมง จริงๆ แล้วน่าจะเคลมเกินอ่ะ เออ เคลมเกิน แต่ว่า ห้า ชั่วโมงอาจจะฟังเพลงแบบ alternative ฟังเพลงแบบกระหึ่มกระหึ่มเยอะๆ มันอาจจะได้ ห้า ชั่วโมงในวันนี้ แล้วแต่เพลงของท่านด้วยนะครับ แล้วแต่ด้วย แล้วก็เชื่อมต่อกับบลูทูธอะไร แล้วถ้าก็รวมเคสเนี่ยก็ได้ ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ น้ำหนักก็เบามากเลยตัวเขาเนี่ย สี่สิบแปด กรัมกว่าๆห้าสิบ กรัมนะเขาเคลมไว้ แล้วก็ตัวหูฟังของเขาเนี่ยประมาณ สี่จุดสี่ กรัมนะครับ นี่ผมชั่งมา สี่จุดสี่ กรัม ก็ถือว่าน้ำหนักโอเคเลยนะครับ แล้วก็ที่เคลมมาอย่างหนึ่งคือมีไมโครโฟนคู่ Dual เอ ไอ Enhances นะครับ อี เอ็น ซี Tech มาด้วย รูปทรงก็มีหลาย ๆ ท่านรีวิวสื่อต่างประเทศรีวิวแล้วเป็นคล้าย ๆ หนังเทียมอะไรเงี้ย แต่มันก็จะเป็นวัสดุโพลีคาร์บอเนตอะเวลาเราเคาะลงไปมันจะรู้สึกแบบกองแกงเหมือนเดิมเลยนะครับ SoundPEATS ตรงนี้ คือถ้าจะไป ตัวที่มันแน่นหนากว่านี้มันจะต้องราคาแพงกว่านี้ไปอีกนะครับ แล้วก็มีตาโลโก้ SoundPEATS ตรงนี้คล้ายๆซูเปอร์แมนก็เป็นเงาๆ ก็เพิ่มความหรูหรา feeling ไม่ได้เหมือนจับหนังอะก็เหมือนจับพลาสติกที่มันเป็นมันเป็น texture หนังแค่นั้นนะฮะ หูฟังหยิบยาก คนอื่นอาจจะหยิบง่าย แล้วก็ผิวก็จะเป็นแบบซาตินแบบนี้ซาตินอย่างนี้ก็เวลาโดนเหงื่อโดนอะไรก็คุณออกกำลังกายระวังนิดนึงมันจะหยิบยากนะครับ แน่นอน เบ้าค่อนข้างจะลึกนะครับ แล้วก็ตัว pin ของเขาเนี่ยก็จะติดอยู่ตรงขาเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ SoundPEATS ก็ออกแบบดีนะ เพราะว่าให้หัวมันถ่วงลงไปแล้วก็แปะออกมา นี่ก็ถือว่าโอเคนะ ออกแบบมาโอเค มีไฟติดตรงนี้นะครับ แสดงของการติดแล้วนะจ๊ะ ไม่มีการชาร์จ wireless อะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มี Type C ชาร์จแบตข้างหลังก็ชาร์จชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ประมาณ สี่ วินาที เป็นมาตรฐานใหม่แล้วนะครับของ SoundPEATS ก็ถือว่าโอเค เรื่องเสียงของตัวนี้เนี่ยแปลกมาก หลาย ๆ สื่อหลาย ๆ ท่านบอกว่า เฮ้ยเบสมันหนา เบสมันมาแน่นมันมาเยอะ แต่ผม test แล้วรู้สึกว่าทำไมเบสมันมันไม่เยอะเท่าที่ควร ถ้าหูฟัง in-ear ของ SoundPEATS จะให้ได้ครับ ปรากฏว่าเอาไปลอง เอส ยี่สิบสอง Ultra ครับ โอ้โห เบสแบบดีมาก ๆ ยิ่งกว่า iPhone ครับ ตัวนี้มันสามารถเชื่อมกับแอป SoundPEATS ได้ แอป SoundPEATS ของ Apple เนี่ยจะดีกว่าของ Android นะครับ คือมันจะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ได้ครบทุกอย่างเลย อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเห็นไหมต่อเร็วมากนะครับ นี่คือแอปของเขา นี่มันจะมีเปอร์เซ็นต์อะไรบอกนะครับ แต่ส่วน Android เนี่ย บางทีมันไม่มีเปอร์เซ็นต์ไม่ได้มีอะไรบอก แล้วก็พวก noise reduce เนี่ยมันไม่มีบอกเป็นแบบนี้นะครับ มันต้องไปอัปเดตอะคือบางทีมันเออแล้วมันค้างอะครับ แต่ว่าของ Apple ไม่มีปัญหา แต่จริงๆมันมีเหมือนกันนะ พวกเนี่ย noise reduce ANC mode normal mode transparent mode แล้วก็มี game mode เปิดได้จากในนี้เลย หรือว่าจะแตะสามครั้งรัวๆเร็วๆเลยนะ หนึ่ง สอง สาม จะเข้าเป็น game mode นะครับ ก็จะบอกว่า game mode แล้วก็จะมีฟังก์ชัน disable touch key ก็คือ SoundPEATS เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์แตะซ้ายแตะขวาเพิ่มเสียงลดเสียงใช่ไหมบางทีเรานอนอยู่มันไปเพิ่มเสียง เรานอนด้านนี้มันเป็นลดเสียง แล้วก็ไปสั่งงานรับสายอะไรก็ว่าไป เราก็กดปิดเอาไว้นะครับไม่ให้มันลั่น อันนี้ก็มีมาให้ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ make sense อย่างมากที่ผมรีวิว SoundPEATS ไปหลาย ๆ ทีก็ make sense ว่าต้องแตะนู่นนี่นั่นโอเค มี preset มาให้ซึ่งอันนี้ผมตลกมาก Adaptive อี คิว เนี่ยผมเข้าไปแต่งละเขาก็พัฒนามาใหม่นะ พัฒนาจากตัว Cyber Gear มาใหม่ คือให้ได้ยินเวลาเราจะ Adaptive เรา reset เข้าไปเนี่ย มันก็จะให้เรา Active ก็คือให้เราใส่หูฟังอะครับเอาไว้ แล้วมันก็จะปล่อยความถี่มา ถี่มากถี่น้อย แล้วก็ปล่อยจำนวนเสียงมา ดังธรรมดา ดังสูง ดังมากอะไรประมาณนี้ให้เราได้ยินเสียงบีบเสียงอะไรเงี้ยพอผมทดสอบหูผมมา มันได้เป็นแบบนี้ แล้วพอฟังเข้าไปเนี่ยโหเละเทะมานะครับ คืออันนี้มันยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ Adaptive อี คิว ยังไม่โอเค ตั้งแต่ตัว Cyber Gear อะไรไม่โอเค แต่นั้นมันเหมือนปรับอะไรมาเยอะ แต่นี่มันปรับเยอะครับ มันทำมาเหมือนให้มันปรับเยอะมากกว่า แต่ว่ามันเละเลยครับ คือเสียงออกมาไม่เพราะเลย อันนี้ผมไม่ใช้เลยนะครับ ออกไป Preset เนี่ยสำหรับหูฟังตัวนี้ผมใช้ Sound Classic กับตัวเร่งเสียงแหลม อันนี้ผมเห็นไหมผมติ๊กอยู่เร่งเสียงแหลมเนี่ยดำๆหรือว่า Sound Classic เนี่ยผมใช้ สอง อย่างแค่นี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาต่อกับ iPhone เนี่ยเสียงแหลมมันไม่ได้แหลมใส แบบใสจนสุดใสจนรู้สึกว่าเราพอใจอ่ะเราต้องไปเพิ่มเสียงแหลมมันตรงนี้นะครับเวลาฟังเพลงลูกทุ่งหรือฟังเพลงพ็อปอะไรพวกนี้นะครับผมก็ต้องไปไปปรับเป็นเร่งเสียงแหลมพอมา Custom Equalizer ครับแบบนี้ครับโอ้โหเสียงดีขึ้นเยอะมากๆนะครับจากหูฟังเดิมๆของเขาคือเสียงค่อนข้างดีเนี่ยอันนี้คือที่ใช้ได้ในแอปพลิเคชันเขานอกนั้นมันก็ไม่ได้ Adaptive อี คิว นี่ไม่ work อย่างมากเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับโหมดเนาะเสียงเนี่ยเบสดีนะครับแต่ว่าพอไปลองอ่ะ เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยโหเบสแม่งแบบดีคือคนละเรื่องอ่ะเบสมาดีมากเลยนะครับมันเหมือนกับฟังหูฟัง AirPods Pro อ่ะกับหูฟังที่มันเน้นเบสจริงๆอ่ะนั่นแหละมันมันต่างกันแบบนั้นเลยนะครับคือพอไปฟังใน iPhone เนี่ยมันก็เบสมันก็โอเคอ่ะแต่มันไม่ได้ดีเหมือนกับฟัง Android ครับดีมากๆเลยเสียงกลางก็โอเคครับไม่ได้แบบมีมิติอะไรเพราะมากเสียงแหลมโอเคนะไม่บาดแต่ไม่สุดไม่แหลมใสจนแบบรู้สึกว่ามันเพลิดเพลินนะครับฟัง iPhone ยกเว้นผมไปปรับ Equalizer อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเวทีเสียงจะเป็นเวทีเสียงกลางนะครับบวกกับหูฟังที่ใส่แล้วรู้สึกว่ามันไม่ต้องไปงัดหูเหมือนตัวเก่าๆของเขาอ่ะคือมันใส่สบายพอมันเป็น in-ear ที่มันเป็นหูฟังที่มันใส่สบายพอๆกับ Cyber Gear แหละมันก็เลยรู้สึกว่าฟังไปเรื่อยๆแบบไม่อึดอัดเลยเป็นชั่วโมงก็ไม่อึดอัดเป็นหูฟัง in-ear ที่ใส่โอเคอ่ะแล้วก็ใส่ได้ค่อนข้างแน่นแต่ใส่ง่ายแนวเสียงนี่คนรีวิวไปเยอะแล้วผมจะบอกสิ่งที่ผมฟังแล้วกันคือผมฟังค่อนข้างจะครบทุกรูปแบบเลยนะครับ Electro อาร์ แอนด์ บี Pop เบสจะนำอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าเสียงกลางเสียงร้องเสียงอะไรคือเรียงเป็นหน้ากระดานเลยคือเป็นเส้นตรงไม่ได้แยกชิ้นดนตรีดีเท่าที่ควรอ่ะคือฟังเพราะไหมมันฟังเพราะถ้ายิ่งเป็น เอส ยี่สิบสอง Ultra ของผมเนี่ยคือแบบว้าวเลยอ่ะคือเชี่ยหูฟังเสียงเพราะจังวะอะไรประมาณเนี้ยแต่พอฟัง iPhone รู้สึกธรรมดาต้องไปปรับ Equalizer อย่างที่ผมปรับเมื่อกี้เสียงดีขึ้นมาทันทีเลยแต่คุณซื้อมาแรกๆอ่ะผมว่าเสียงมันแห้งแห้งไปเยอะครับแล้วก็มิติการแยก layer เครื่องดนตรีเนี่ยแยก layer คือยังไงคือเราจะรู้เลยว่าเสียงกีตาร์มันจะมาทางนี้เสียงอะไรมาอันนี้ไม่มันจะมาเป็นหน้ากระดานเหมือนมีคนมายืนเรียงเป็นตับให้ทีเดียวแล้วก็ร้องคือเสียงร้องเสียงดนตรีมันจะมันระนาบเดียวกันมันจะไม่มีร้องนำมาแล้วดนตรีคอมาตอนหลังแล้วก็มีกีตาร์เกาอยู่ข้างบนหัวไม่มีมันจะมาพร้อมกันเป็นตับเดียวเลยแล้วก็เบสมันจะนำหน้าอยู่นิดนึงเบสมันจะอยู่ข้างหน้าอย่างนี้แล้วก็เรียงประมาณนี้ที่จะมาให้ฟังก็ฟังได้หลายๆแนวเลยนะครับผมก็ฟังเพลงพ็อปก็เพราะดีนะครับฟังเพลงลูกทุ่งก็ดีแต่ต้องไปปรับ Equalizer แหลมขึ้นมาหน่อยหนึ่งอะสำหรับ iPhone นะเอาเป็นว่าตามนี้นะครับจากที่ผมลองผมฟังกับ เอส ยี่สิบสอง Ultra คือคือเบสมาดีมาหนามาแบบโอเคเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับแนวเสียงเนาะแล้วก็เรื่อง game mode latency เนี่ยผมได้ไป test มาละเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง Game mode โอเคเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกว่าการใช้ใน Android เนี่ย มันจะมี delay ที่มากกว่าของ iPhone อย่างเช่นใช้ เอส ยี่สิบสอง Ultra ในการดู YouTube ดูอะไรพวกนี้มันจะ delay ประมาณ สองร้อย สองร้อย นิดๆนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราดูหนัง delay ประมาณสัก สองร้อย มัน delay ไหม มัน delay ไหม ถ้าตามทฤษฎีคือมัน delay แต่ถ้าตามที่เราฟังอ่ะ ผมฟังไม่ delay แต่ถ้า สามร้อยอ่ะจะรู้สึกว่า delay เลยนะครับ ทางที่ดีก็เปิด game mode ดูหนังได้เลย มันจะประมาณเหลือร้อยกลางๆอะไรประมาณนี้แต่ iPhone เนี่ยมันจะทำ millisecond ได้ต่ำกว่านะครับ แล้วก็เอาไปเล่นเกมมา เอส ยี่สิบสอง ก็จะเห็นอยู่ที่ สามร้อย บวกเลย delay นะครับ ไม่ต้องมาวัดที่ตัวเลขอะผมลองกดดูเนี่ย delay เลยครับ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงพอกด game mode เหลือประมาณ สองร้อย สองร้อยสิบ ประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งถามว่า delay ไหม คือถ้ามันขึ้นเลขประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ millisecond หรือ สามร้อย เนี่ยอาจจะรู้สึก delay เวลายิงหมด mag อ่ะมันจะ delay รู้สึกเลย ถ้าสังเกตจะรู้สึก แต่ถ้าสำหรับผมมา สองร้อย ผมก็รู้สึกว่ามันน้อยอ่ะมันแทบจะไม่ delay อันนี้รู้สึกว่าแทบจะไม่ delay แต่พอเป็น Apple เนี่ยพอไปเล่นเกมโดยที่ไม่เปิด game mode เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ อะไรประมาณเนี้ยสองร้อย กลางๆ ก็ดีพอๆกับ Android เปิด game mode อะแต่ก็อาจจะมี delay ขึ้นมานิดนึง แต่พอเปิด game mode ครับ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก แปดสิบ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นี่คือหูฟัง gaming เลยนะ แต่ว่าผม test คือผมกดไปปุ๊บเนี่ย เราสั่งการเนี่ย เราจะนับจากการสั่งการไปจนถึงกระสุนลั่นเนี่ย ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ millisecond แต่ถ้าเกิดคุณเทียบตั้งแต่คุณกดไปแล้วคุณนับเลยอ่ะ มันจะประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย millisecond มันอยู่ที่การวัดครับ แต่ผมวัดแบบนี้ ผมวัดเวลาเราสั่งงานไปปุ๊บเนี่ย หลังจากสั่งงานจนมันเสียงออกเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ millisecond น้อยนะ น้อยมากๆเลย มันเป็นหูฟังเน้นฟังเพลงด้วย แต่มันมี ANC แล้วก็มี game mode มาให้เนี่ยผมถือว่ายอดเยี่ยมเลย ตบมือให้เลยนะครับ SoundPEATS ตัวนี้จริงๆ แล้วมันเคลมไว้ หกสิบ millisecond อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดจะ test ได้ หกสิบ millisecond เนี่ย มันจะต้อง test ในห้องแลบทุกอย่างมันเป็น hyper speed หมด ต้องมีปุ่มกดแทนนิ้วมือที่สั่งการลงไปบนหน้าจอ เพราะว่าที่เราติดฟิล์มติดอะไรผ่านไมค์เนี่ยมันก็หลัก สิบ millisecond ติดผ่านฟิล์มเข้าไปอีกกว่าจะไปสั่งงานเนี่ยมันก็เป็นหลัก สิบ หลัก สิบ หลัก สิบ มันก็ต่อต่อกัน จริงๆ แล้วห้องแลบมัน test มาได้ประมาณนั้นแหละนะครับแต่เราเล่นประมาณเนี้ยก็ประมาณนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบ millisecond ก็ถือว่าไม่ delay ทีนี้มันเรื่องของ ANC ANC เปิดได้ สอง แบบคือกดเองห แล้วก็ใช้แอปพลิเคชัน ANC เนี่ยเอาไปลองมาแล้วที่เขาบอกว่าลดได้ สามสิบ เดซิเบล คือผมไม่ได้มีเครื่องทดลองแบบในในห้องแลบที่มันจะลดได้ สามสิบ เดซิเบลจริงๆ แต่เอาไปใช้มาเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างดีมากนะ ผมถือว่าดีมากใน rate ราคานี้นะครับ มันดีกว่าตัวที่อยู่ดีๆก็ยัด ANC มาให้มันดูสเปคเยอะๆมันมันมันดีกว่าตอนนั้นมันดีกว่า แต่มันก็จะได้ยินเสียงอยู่ไกลๆเหมือนกันนะแบบยังยังพอเข้ามาบ้างเสียงก็อยู่ที่จุกหูอยู่ที่พวกนี้ด้วยนะครับที่มันจะเข้าหูพอพอพอดีหรือเปล่า แล้วก็พอเป็น normal mode เราก็จะได้ยินเสียงข้างนอกเข้ามานิดนึง เพราะว่าอะไรมันเป็น in ear ถูกไหมแต่พอเป็น transparent หรือ transparency mode เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยทำมาดีมากคืออะไรรู้ไหมเวลาคุณใส่ไปอะครับปกติแล้วเนี่ย transparency เนี่ยจะเร่งไมโครโฟนหรือเร่งการรับเสียงอะมันจะมีเสียงซ่าหรือเสียงที่มันดังกว่าปกติที่เราจะได้ยินอะแล้วบางครั้งเนี่ยเราได้ยินเสียงข้างนอกมันดังมากๆ เวลาเราจะพูดเราจะกลัวแล้วที่เราจะพูดแรงไปอะเข้าใจป่ะคือเพราะว่าเราได้ยินเสียงข้างนอกมันดังมากพอเราจะพูดสื่อสารอะอย่างเราไปสั่งกาแฟเนี่ยเราควรจะพูดดังเรากลายเป็นพูดเบาแล้วเขาจะถามเราซ้ำอะไรประมาณเนี้ยคุณเชื่อไหมว่าถ้าเกิดคุณใส่เนี่ยผมเปิดเครื่องฟอกอากาศอยู่เนี่ยดังเท่าที่เราได้ยินปัจจุบันเนี่ยแล้วเราใส่เข้าไปแล้วเราเปิด transparency อะแล้วเราถอดออกมาเสียงเท่ากันเลย คืออันเนี้ยคือดีอันนี้ผมชอบนะบางคนชอบที่จะให้มันเร่งเสียงเยอะๆแต่ว่านั้นมันจะมีเสียงแบบซ่าหรือเสียงทุกอย่างมันเข้ามามันมันจะได้ยินเกินความเป็นจริงพอเราถอดหูออกหูเราก็จะได้ยินเสียงปกติ แต่พอเรา transparent มันจะได้ยินเสียงดังกว่าปกติใช่ไหมแต่นี่มันคือเสียงเดียวกับที่เราได้ยินเครื่องฟอกอากาศเลย คือเราได้ยินอย่างเงี้ยปุ๊บพอเราใส่หูฟังไปปุ๊บมันเหมือนเราไม่ได้ใส่หูฟังเลยมันใส่เข้าไปปุ๊บมันคือเสียงเดียวกัน แล้วเวลาคุณจะเจรจาหรือพูดคุยกับใครอ่ะคุณใส่หูฟังแล้วคุณเปิด transparent mode อ่ะเหมือนคุณฟังเพลงอยู่อ่ะแล้วคุณก็ได้ยินเสียงภายนอกเท่ากันเลยอ่ะคุณน่าจะเข้าใจอ่ะอันนี้คือชมมากๆเลยคือดีมากๆเลยนะครับ นี่คือการทดสอบ ANC แบบเปิดหน้าเลยนะ เพราะ AirPods อะเวลาใส่อะมันต้องใส่สองข้างถึงมันจะเปิดได้ แล้วก็จะรู้เลยว่าเป็น AirPods ฉะนั้นเราก็คุยกันตรงๆว่ามันตัดเสียงได้แค่ไหน โดยผมจะใช้ Apple iPhone เนี่ยสองเครื่องต่อหูฟังทั้ง สอง ชุดนะครับ ชุดหนึ่งอยู่อ่ะอยู่ที่หูนัด อีกชุดหนึ่งเป็น AirPods Pro นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเลยว่าเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ยผมเปิด ANC โหมดเรียบร้อยละใส่เลย
หายแล้วพี่
เดี๋ยวพี่จะเปิดนะ โอเค เปลี่ยนใส่นี่เลยครับ AirPods เลย
อ๋อโอเคพอได้ยินอยู่ได้ยิน
โอเค เป็นยังไง
SoundPEATS อ่ะผมได้ยินเสียงฝนนะดังดังกว่าตัวนี้นะ
เยอะไหม
ไม่เยอะมากแต่ว่าตัวนี้พอพอใส่ปุ๊บเหมือนมันตัดเสียงรบกวนแบบพวกเสียงทุ้มพวกนี้มันเหลือแต่เสียงแหลมๆอ่ะมันเลยเบาลงนิดหน่อยแต่ไม่เยอะมากพี่ถามว่าตัดดีไหมพอใช้ได้
เมื่อกี้เท่าที่ได้ยินนะไอตัวเนี้ยถ้าเป็นโหมดมันเรียกว่าอะไรนะพี่ ANC เป็นโหมดตัดรบกวนข้างนอกใช่ไหมมันได้ยินเสียงฝนอยู่นะแต่ว่ามันเสียงมันจะออกทุ้มๆที่ได้ยินน่ะและเบาส่วนตัวเนี้ยจังหวะแรกอะแม่งจะแหลมดังกว่าดังกว่าของตัวสีดำแต่ส่วนตัวนะผมว่ามันก็ยังได้ยินข้างนอกอะชัดกว่าตัวเนี้ยได้ยินเบากว่า
ต่างกันแค่ไหนหรอ ผมว่ามันไม่ต่างกันมาก แต่ว่าถ้าเกิดอันไหนที่มันได้ยินดังกว่า เพราะว่า SoundPEATS ได้ยินดังกว่า ใส่ปุ๊บแล้วเสียงเสียงฝนที่เข้ามาเนี่ยมันแหลมแล้วก็มันรู้สึกว่าได้ยินเสียงภายนอกดังกว่า แต่ว่าใส่ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันนุ่ม แต่ก็มันก็ได้ยินเสียงฝนเหมือนกันครับ
ต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ครับก็ถือว่าดี
โอเคครับ SoundPEATS ดีกว่า ใช่ เพราะว่าแบบเสียงคนถ้า ANC อะเสียงคนจ๊อกแจ๊กจอแจเนี่ยผมไม่ได้ยินเลย ผมได้ยินแต่เสียงไซเรนกับเสียงเหมือนเสียงลมอะได้ยินแค่นี้สองอย่าง แต่อันเนี้ยได้ยินเสียงคนแบบจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเสียงนู่นนี่นั่นมันมันเข้ามามากกว่าเหมือนเสียงแหลมเสียงอะไรเงี้ยแต่ SoundPEATS มันเหลือแค่สองเสียงที่ได้ยิน
ตัว SoundPEATS เนี่ยตอนที่ใส่ใช่ปะเสียงหวออ่ะมันมีเสียงหวออ่ะผมได้เสียงเบามากเออแต่พอมาใส่เป็นของตัว AirPods อ่ะผมได้เสียงหวออ่ะดังกว่าตัวนี้ ลองใส่กันจริงๆอ่ะพี่แล้วไปเดินจริงๆอ่ะผมว่า AirPods น่าจะแบบได้ยินเสียงดีกว่านะ
อันไหนเงียบกว่า
SoundPEATS เงียบกว่า
เหมือน AirPods เนี่ยจะออกแบบมาใช้งานทั่วไปคือถ้าเดินถนนเนี่ยมันอันตราย อาจจะไม่อยากตัดให้มันเงียบสนิท อันนี้ไม่ได้ว่าจะอวย AirPods หรืออะไร แต่ว่ามันก็คำนึงถึงเรื่องการปลอดภัยเนาะ
ใช่ครับ
อ่า มันก็แล้วแต่ท่านจะชอบแล้วกัน แต่ว่าถือว่าราคานี้ผมว่าดีมาก
ดีเลย เอาเรื่อง
เอาเรื่องประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็คือจุดหนึ่งที่ผมไปเจอแล้วผมใช้มา แล้วก็สำหรับการ test ไมโครโฟนก็ไปดูกันได้เลยครับ ทดสอบการใช้ไมโครโฟนนะครับ เสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงของหัวกล้องนะครับ มันจะเป็นเสียงที่ก้องมากๆนะครับออฟฟิศข้างล่าง แล้วเดี๋ยวจะตัดเข้ามาที่เสียงของ SoundPEATS Life นะครับว่า คุยในออฟฟิศแบบเนี้ยจะทำเสียงได้ดีประมาณไหนนะครับ นี่คือเสียงของ SoundPEATS Life นะครับ นี่คือเสียงฝนตกหนักมากๆนะครับ จากเสียงหัวกล้องก่อนเลย และนี่คือเสียงของ SoundPEATS Life นะครับว่าจะทำเสียงได้ดีแค่ไหน แล้วเดี๋ยวผมจะเงียบสักแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่คือเสียงของ SoundPEATS Life ตัดสลับกับหัวกล้องนะดูว่าเป็นยังไงเสียงหัวกล้องและเสียงของ SoundPEATS Life ทดสอบไมค์ของ AirPods Pro นะครับ นี่คือเสียงหัวกล้องที่ท่านจะได้ยิน และนี่คือเสียงของ AirPods Pro ที่จะได้ยินเป็นยังไงบ้างครับเสียง น่าจะเนื้อเสียงดีมากๆเลยทีเดียวแหละ เนาะ นี่คือเสียงฝนตกหนักๆมากๆนะครับ จากไมค์ กล้อง และนี่คือเสียงฝนตกหนักมากๆ จากเสียง AirPods Pro นะครับ ดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะตัดสลับกล้องและ AirPods Pro นะครับ ว่าเป็นยังไง สามารถตัดเสียงได้ดีไหม โอเค ประมาณนี้ครับผม และนี่คือเสียงของ SoundPEATS Life นะครับว่าจะทำเสียงได้ดีแค่ไหน และนี่คือเสียงฝนตกหนักมากๆ จากเสียง AirPods Pro นะครับ ดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะตัดสลับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องไมโครโฟนผมเทียบกับ AirPods Pro เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นเสียงฝนตกอะไรพวกนี้ ผมถือว่า SoundPEATS ใน gen ใหม่เนี่ยพัฒนาเรื่อง feedback ออกมาได้เยอะนะ ทั้งเรื่อง ergonomic ในการออกแบบนะครับ ใส่แล้วไม่ต้องไปยัดหูด้วย แล้วก็เรื่องของเพลง อันนั้นก่อนมันอาจจะแบบยกล้ออาจจะแบบเบสกระแทกมันก็จะมี ตัวเลือกเนาะแล้วแต่คุณจะเล่น แต่ตัวนี้มันเป็นแบบแนวกลางๆไปเลย เบสไม่ได้มากระแทกหนักมากนะครับสำหรับใครที่ชอบเบสแต่ไม่ชอบกระแทกอยากฟังนานๆ ใส่สบายด้วย มี game mode นะครับ แนะนำจะให้ดีเล่นกับ Apple คือโห delay ต่ำอะแต่ผมว่า Android เดี๋ยวมีอัปเดต เดี๋ยวมีอัปเดตนะ ในสำหรับแอปพวกนี้นะอาจจะชิปใหม่หรืออะไรผมไม่แน่แน่ใจว่าพอมันเล่นกับ Android แล้วมัน delay อะไรประมาณนี้แล้วก็ต้องเปิด game mode เอาไว้ ไม่ว่าคุณจะดูหนังหรืออะไรหรือคุณไม่อยากให้มัน delay คุณเปิด game mode เอาไว้ตลอดเลยก็ได้เพราะว่าแบตมันเคลมไปเกินตัวมันอยู่แล้วสำหรับการฟังเพลงปกตินะ ส่วนข้อที่ไม่ชอบนะครับ งานประกอบเช่นเดิมเลย เวลาเราจับอย่างเงี้ยผมจับใส่กระเป๋าจับใส่อะไรมันดูแบบ มันดูโหวงมันดูแบบแก๊กแก๊กแก๊กไปหน่อยนะครับ แต่ว่าเวลาวางไว้มันดูสวยไงมันดูสวยนะ แต่ feel การจับอะไรพวกนี้ผมอยากให้พัฒนาเรื่องเรื่องความแน่นหนาเงี้ยแล้วก็เรื่อง ergonomic ในการหยิบการอะไรเงี้ยวัสดุมันเวลามันเปื้อนเหงื่อมันหยิบยากนะครับ อะไรประมาณนี้อีกอย่างหนึ่งคือแอปพลิเคชันตัว อี คิว Adaptive สำหรับหูมันยังไม่ work เท่าที่ควร นอกนั้นชอบหมดเลย แล้วก็ขอฝากไว้สำหรับ SoundPEATS Life ด้วย นี่คือหูฟังในราคาพันกลางๆ ที่มีโหมดสำหรับการตอบรับนะครับ ไมค์ก็คุยชัดทั้ง ไลน์ ทั้ง Messenger อะไรพวกนี้คุยชัด ยกเว้นแอปพลิเคชันที่ทำมาแยกอย่างแอปประชุมบางบริษัทที่ทำมาแยกไอ้พวกนี้มันอาจจะไม่รองรับเขาเรียกว่าอะไรไมค์มันอาจจะ delay อะไรประมาณนี้ อันนี้ผมไม่ฟันธงนะครับ มันอาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้ แต่ว่าถ้าแอปพลิเคชันที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยมันใช้ได้ทดลองแล้วมันก็โอเคหมด ไม่โอเค โหมด ANC ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ Transparent ดีมากเลยนะครับ อันนี้ผมชอบมาก เสียงดีมากถ้าต่อกับ เอส ยี่สิบสอง Ultra Game Mode ดีมากๆ ถ้าต่อ iPhone ประมาณนี้ก็สำหรับการรีวิว SoundPEATS Life เป็นหูฟังตัวหนึ่งที่แนะนำนะ คุ้มมากสำหรับใครชอบ in-ear แล้วใส่สบาย โอเคเลย ลองเล่นกันดูหน่อยนะครับ ว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะ แล้วก็แนวเพลงแนวเสียงอะไรพวกนี้ลองดู แต่ว่าผมมองว่าคุ้มมากๆ พันห้าร้อย นะครับ จัดเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ